สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำฝากระติบข้าวเหนียวนะคะ ฝากระติบข้าวเหนียว เป็นกระติบข้าวเหนียวแบบเปิดฝาได้ค่ะ เป็นเหรียญโปรยทานหรือเป็นของชำร่วยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นของ ที ดับเบิลยู นะคะ แบ่งเป็นหกมิล ตัดหกเส้นค่ะ เสร็จแล้วเราตัดความยาว สามสิบแปด เซนค่ะ แล้วพับครึ่งแบบนี้ค่ะ ใช้กากเพชรไว้ด้านในค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกรรไกรนะคะ กรรไกรไว้ตัดนะคะ กุหลาบนะคะ ที่เป็นเรซิ่งกุหลาบนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกปัดนะคะ ลูกปัด หกมิลนะคะ หกลูก แล้วก็เป็นดิ้นเส้นใหญ่นะคะ เราตัดและวัดความยาวได้ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ ว่าเราจะเอาความยาวแค่ไหน แล้วก็มีสังวานค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเอาหนึ่งเส้นตั้งไว้ค่ะ แล้วก็เส้นที่สองสวมทับ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สี่คล้องทับ เส้นที่ห้าคล้องทับ เส้นที่หกเสียบช่องเส้นที่หนึ่งค่ะแล้วคล้องเส้นที่ห้านะคะ คล้องแบบนี้ค่ะ จับให้ชิดกัน แบบนี้จะเรียกว่าฐานหกนะคะ ดึงให้ชิดกันค่ะ ได้มุมแล้ว ได้มุมแล้วให้เราพับเฉียงขึ้นค่ะ จากเส้นข้างล่างนะคะ พับเฉียงขึ้น เส้นที่สอง พับเฉียงขึ้น เส้นที่สาม พับเฉียง กดไว้ให้แน่นค่ะ เส้นที่สี่ พับเฉียง เส้นที่ห้า พับเฉียงเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่หกก็พับเฉียงค่ะ กากเพชรจะหงายขึ้นทั้งหมดค่ะ เสร็จแล้วใช้มือกดไว้ตรงนี้เส้นที่ห้านะคะ เราหยิบเส้นที่หกขึ้นมา สอดคล้อง ให้ได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใช้มือประคองไว้แบบนี้ หยิบขึ้นมาทับกันสามเส้นนะคะ พาดทับกัน สามเส้น เสร็จแล้ว เอาเส้นแรกลงนะคะ และหยิบขึ้น หยิบขึ้นพาดเหมือนเดิม เอาเส้นแรกลง หยิบพาดขึ้น ให้ได้สามเส้นแบบนี้เหมือนเดิม เอาเส้นแรกลง หยิบขึ้น เอาเส้นแรกลง หยิบขึ้น สลับกันไปเรื่อยๆค่ะ เอาเส้นแรกลง แล้วก็หยิบขึ้น เส้นแรกลง หยิบขึ้น ทำไปให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ เส้นแรกลง หยิบขึ้น เส้นแรกลง หยิบขึ้น เป็นสามเส้นเหมือนเดิม เส้นแรกลง แล้วก็หยิบขึ้น ได้สามเส้นนะคะ สุดท้าย แล้วเอาเส้นแรกลงให้เหลือแค่สองเส้นค่ะ เอาเส้นแรกลงนะคะ ไว้ตรงนี้ แล้วเราจะสอด สอดช่องนี้นะคะ ช่องแรกกับช่องที่สอง เราหยิบเส้นแรกมานะคะ เราเสียบเข้าช่องแรก เส้นที่สอง เสียบเข้าช่องที่สอง จะลอดไปสองเส้นนะคะ ตรงนี้ ดึงริบบิ้นให้กระชับ ระวังริบบิ้นหลุดค่ะ ได้แบบนี้แล้วหงายขึ้น ใช้มือประคองไว้ค่ะ เราเริ่มที่เส้นที่อยู่ตรงหน้าเราก่อนนะคะ หนึ่งเส้น หยิบมา เราจะข้ามช่องนี้ช่องแรกนะคะ เสียบช่องที่สอง เส้นต่อมา ข้ามช่องแรก เสียบช่องที่สอง เส้นต่อมา เสียบช่องแรก ข้ามช่องแรก เสียบช่องที่สอง ข้ามหนึ่งช่องแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ข้ามช่องนี้ เสียบช่องที่สอง ข้ามหนึ่งช่อง เสียบช่องที่สอง ข้ามหนึ่งช่อง เสียบช่องที่สอง ข้ามหนึ่งช่อง เสียบช่องถัดมานะคะ ข้ามหนึ่งช่อง เสียบช่องที่สอง ทำให้ครบทุกเส้นค่ะ เสียบช่องนี้ข้ามหนึ่งช่อง ข้ามหนึ่งช่อง เสียบช่องถัดมา ตอนนี้ริบบิ้นจะดูบิดนิดนึงนะคะ ใกล้จะสอดหมดทุกเส้นแล้วจะเริ่มบิดค่ะ ข้ามหนึ่งช่อง เสียบช่องถัดมา ได้ครบหนึ่ง หนึ่งชั้นแล้วนะคะ ยังบิดอยู่นะคะ เราไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวเราเสียบชั้นที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ ข้ามหนึ่งช่องแล้วก็เสียบช่องถัดมา ข้ามหนึ่งช่อง เสียบช่องถัดมา ถ้าไม่เห็นช่องที่เราเสียบ เราก็เอานิ้วดันออกนะคะ เราจะข้ามหนึ่งช่องแล้วก็เสียบช่องข้างในนี้นะคะ ช่องนี้เราก็ดึงออกมานะคะ ข้ามหนึ่งช่องเสียบช่องถัดไป ทำไปเรื่อยๆทีละเส้น ข้ามหนึ่งช่องเสียบช่องถัดไปอยู่ข้างในนะคะ ข้ามหนึ่งช่องเสียบช่องที่สอง ข้ามหนึ่งช่องเสียบช่องข้างใน ใช้นิ้วดันออกมา ขัดลายไปเรื่อยๆค่ะ ข้ามหนึ่งช่องเสียบช่องถัดมา ข้ามหนึ่งช่องเสียบช่องนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งช่องเสียบช่องนี้ ทำไล่ไปทีละเส้นค่ะ ข้ามหนึ่งช่องแล้วก็เสียบช่องถัดมา ข้ามหนึ่งช่องเสียบช่องนี้ค่ะข้างใน นี่ค่ะได้สองชั้นแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เราก็มาจัดทรง เสร็จแล้วดึงออกให้หลวมๆ เสร็จแล้วหงายขึ้นแบบนี้ค่ะเราจะบิดริบบิ้นไปข้างหน้านะคะ บิดแบบนี้ค่ะ บิดให้ตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ บิดให้กากเพชรหงายออกมาค่ะ บิดไปด้านหน้าค่ะ บิดไปทีละเส้นให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาจัดทรงนะคะ ให้เราบิดไปให้ครบก่อน ครบแล้วค่ะ เราดึงกระชับค่ะ ดึงแค่นิดเดียวนะคะ อย่าเพิ่งดึงเยอะ ดึงไปทีละนิด ได้แบบนี้แล้ว เราลองเอามาสวมตัวกระติบข้าวเหนียวก่อนค่ะ ว่าได้ไหม สวมได้ไหม ถ้าสวมได้แบบนี้อยู่นะคะ แล้วเราก็จะดึงกระชับอีกทีนะคะ ดึงลงมาทีละเส้นนะคะ เอาออกมาแล้วก็ดึงอีกนิดนึงค่ะ แค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปลองสวมใหม่ว่าจะสวมได้ไหมสวมได้พอดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เอาออกมาแล้วก็กดริบบิ้นให้อยู่ทรง ลองสวมใหม่ ได้อยู่ค่ะ ได้แล้วเราสอดข้ามข้างบนค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้น เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราข้ามสามเส้น เส้นต่อมาก็ข้ามไปอีกสามเส้นนะคะ ข้ามสามแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบเลยค่ะ หยิบเส้นต่อมาแล้วก็ข้ามสามเส้น หยิบเส้นต่อมาข้ามสามสุดท้ายก็จะเหลือสามเส้นค่ะ สามเส้นสุดท้ายเราสอดด้านล่าง สอดใต้เส้นนะคะ เส้นที่สองก็สอดด้านล่าง เส้นที่สามสอดลอดไปสามเส้น เสร็จแล้วหงายขึ้นแล้วสอดเก็บ สอดเก็บไปอีกหนึ่งช่องค่ะ เสร็จแล้วตัดออกนะคะ ตัดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรามาตกแต่งกันค่ะ เราจะทำกระ อ่า ฐาน ฐานกระติบข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ เราจะใช้ขวดน้ำหอมเป็นที่รองนะคะ เราจะใช้ความกลมขนาดความกลมเท่านี้ค่ะ จะพอดี ส่วนที่เราจะใช้แบบไหน แล้วแต่ความชอบของเราไปตกแต่ง หรือว่า เรา สะดวกแบบไหน เราใช้แบบอื่นก็ได้นะคะ ที่เราใช้แบบนี้จะได้กลมเท่ากันค่ะ และเป็นขนาดที่พอดีแล้วที่เราเลือกมา ส่วนถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นอย่างอื่นได้นะคะ อยู่ที่เราเลือกขนาดมาเลยค่ะว่าเราจะเอาความกลมกว้างเท่าไหนแค่ไหน ตามที่เรามีที่บ้านตามสะดวกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงออก เราก็จะได้เป็นกลมๆแบบนี้ค่ะใช้กาวติดนะคะ ใช้กาวทาแล้วก็ติด กดไว้แป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่สายนะคะ เดี๋ยวเราทากาวนะคะ รอกาวเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะร้อยลูกปัดหกลูกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ถ้าร้อยยากเราก็ใช้กาว เพราะรูเขาจะเล็กนิดนึงค่ะ เราร้อยที่หกลูกแล้วนะคะ ให้เราวัด ให้ตรงๆ แล้วเราจะติดกาวตรงนี้ค่ะ รอกาวเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่ลูกตุ้มฝั่งละสามนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราใส่ใส่สายก่อนนะคะ เราจะใส่ที่คาดตรงนี้ก่อน เราก็วัดไปว่าเราเอาความยาวแค่ไหน แล้วเราก็ตัด ใครจะใช้เป็นดิ้นก็ได้นะคะ อันนี้จะใช้เป็น ใช้เป็นริบบิ้นค่ะ ตกแต่งได้ตามที่เรามีที่เราสะดวกเลยนะคะ ตรงนี้จะใส่เป็นลูกปัดสามลูกนะคะ ฝั่งนี้ก็ทากาวเหมือนกันเลยค่ะ อย่าให้กาวโดนสายดิ้นสีทองตรงนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะรูดสายไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วปิดรูตรงนี้ค่ะ จะใช้เป็นสังวาลแบบนี้ค่ะ ทากาวก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วแปะลงไปเลย เสร็จแล้วแปะข้างบน ทากาวค่ะ เสร็จแล้วก็แปะดอกกุหลาบ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอัน กระติบข้าวเหนียวแบบเปิดฝาได้นะคะ เป็นของชำร่วยก็ได้ค่ะ ทำตามได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ